สี่ปีข้างหน้า จะเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงและการปฏิรูปทุกรูปแบบ เพื่อนำประเทศไทย ให้หลุดพ้นจากวิกฤต และวางรากฐานสำหรับอนาคตของลูกหลานเรา ผมจะไม่ยอมทำหน้าที่เป็นเพียงผู้นำตามกฎหมายเท่านั้น ผมจะขอเป็นผู้นำที่นำแห่งการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศไทย เพื่อประเทศไทยที่ดีขึ้น พี่น้องที่เคารพครับ ผมจะขอ ทำหน้าที่
แบกภาระคนทั้งประเทศ คนเจ็ดสิบกว่าล้าน ที่ผ่านมาดูแลคนกี่ล้าน ที่ว่าดีอะ ทุกภาคไหม ทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดไหม ผมถามตรงนี้แล้วไปเปรียบเทียบดูที่ว่าที่ผ่านมาห้าปีเนี่ยงบประมาณลงไปอำเภอตำบลจังหวัดเท่าไหร่ทุจริตคืออีกเรื่องหนึ่ง ผมมีความผิดทางละเมิดไหม ผมได้รับนโยบายในฐานะเป็นรัฐบาลเนี่ย